ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะคะ บอกว่าเบนซ์ถูกสุดราคาเท่าไหร่คะ โอเครับทราบเดี๋ยวนี้จะพาไปดูกันค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะก็เป็นตัวเริ่มต้นของรถยนต์ Mercedes-Benz เลยค่ะ นั่นก็คือ เอ สองร้อย Progressive นะคะ เป็นยังไงไปดูกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น Compact Car ค่ะ เครื่องยนต์ประมาณ พันสามร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวค่ะ คล้ายๆกับ ซี แอล เอส เลย แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ สามารถตั้งค่าให้เปิดล็อกแล้วก็เปิดหูกระจกได้เลยค่ะ มี Keyless Go เหมือนกับรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยทรงกลมแบบคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ ภายในจะได้หน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แบบยาวด้วย ควบคุมหน้าจอกลางโดย Touchpad นะคะ Touch Screen แล้วก็ Cursor ด้านซ้ายค่ะ มี Memory Seat เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มี Ambient Light สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด หกสิบสี่ สีค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบ Ambient Light Pattern พื้นฐานนะคะ ก็สามารถ Scope เอาเลือกจากวงสีได้เลยค่ะ ในส่วนของการเก็บของนะคะ วัสดุเครื่องใช้ต่างๆ ก็คล้ายกันกับรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเลยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ สีของรถยนต์นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีเงิน สีเทาค่ะ ฝาท้ายเป็นแบบแมนนวลนะคะ สามารถบรรจุของได้มากพอสมควรเลยค่ะ เห็นรุ่นไหนอีกคอมเมนต์มาเลยค่ะ